Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
วันนี้อยู่กับใครอยู่กับใคร
อยู่กับป๊าป๊า
โอเควันนี้เราจะมาเล่น Minecraft จะมาหมัดมวยจริงๆกัน เฮ้ยอย่าเดี๋ยวจมน้ำเดี๋ยวจมน้ำเดี๋ยวจมน้ำโอเคเดี๋ยวช่วยแล้ว วันนี้จะมา PVP กันนะครับ คุณเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ
สบายดีครับไปดีครับยังไงครับ
จะต่อยผมทำไมครับเดี๋ยวหมัดมวยไหมอยากหมัดมวยไหม
หมันไส้ครับหมันไส้ครับติดคูณก็ไม่ต้องครับหมันไส้ครับ
อยากด้วยไหม
ไม่ต้องติดคูณและร้องครับ พอเล่นเกมนะ
นี่
พอได้ครับเล่นเกมนะลอยครับลอยพอเล่นเกม หมันไส้ครับหมันไส้
อย่ารอยนะครับอย่ารอยนะครับ
พรุ่งนี้อดแล้วครับเซ็นทรัลครับอดแล้วครับพรุ่งนี้
คุณต้องตายคุณต้องตายคุณต้องตายครับ
การบ้านไม่เสร็จคืนนี้ การบ้านไม่เสร็จคืนนี้พรุ่งนี้เซ็นทรัลอดนะครับ
อะไรนะไม่เกี่ยวนะครับโอเคครับ
ไม่ไปแล้วเหรอ
ไปดิครับไปดิครับเดี๋ยวผมจะฆ่าคุณก่อนนะครับฆ่าคุณก่อนครับแล้ว
การบ้านจบยังครับ เอาใครมาครับ
ไลน์มันจะ
มาถวายพรอะไรพัฒนานัทใครพัฒนานัทเอารถพัฒนานัทมาทำไมเออเออ
เนี่ย ไม่ได้หลุดครับผมเตะคุณเองครับ อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งอย่ากดอย่ากดอย่ากดเด็ดขาด
เนี่ยก่อนเลยไหม ก่อนนะ
อย่ากด ขอร้อง เอา เอาจะเข้าไมค์กันเลยทีเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวเข้าไปหาแป๊บเดียว
เอาเมาส์สักขวดไหม
ก็ดีนะ
เดี๋ยวหยิบไป
แต่ไม่เอาไม่เอา
เอาไหมไปหยิบไหม
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอเอาไปหยิบให้ไม่เอา
ไม่ น้องขอร้องเถอะน้องขอร้อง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 น้องขอ
เรียบร้อยไป
ไอ้ป๊าป้า โอเคครับโอเค วันนี้มาเล่นกับพ่อเอา ขอถามนะครับว่าวันนี้ดีใจไหมครับ
ไม่ครับโดนบังคับครับ โดนบังลูกบังคับให้เล่นครับ
ไม่ใช่ครับ
ขี้เกียจเล่นสุดๆครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา สร้างแมปกัน999เอานี่ โอเค อย่าเพิ่งกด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 ครับอย่าเพิ่งกดนะครับอย่าเพิ่งกดนะครับขอร้องขอร้องสาธุสาธุ โอ้ยกิน
กินอะไรมาลูกที่นู้นกูหวานให้กินอะไรอ่ะ ฮะ
ไม่กินอะไร
แล้วทำไมเลยจัง
เอาเลยเข้าเลย
กินน้ำเยอะเหรอ
เข้ามานะ โอเคเดี๋ยวขอตกลาวาตายก่อนเงื้อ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 ตายตายตาย
แล้วเรารู้เรื่องไงตรงไหนมีของเราหาเองเหรอ
อันนี้เราจะมา
แต่น้องโก้จำแล้วใช่ไหม
เอาชีวิตรอดเพราะว่าด่านนี้น้องก็เล่นมาหลายแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องป้องกันไม่ต้องป้องกันสับ item ดิโอเค เอาไปเดินไหนกันนั่นน่ะมีชาวบ้านนะด่านนี้ โอเคครับเราจะมาชีวิตรอดไม่ได้เอาชีวิตรอดครับ เราจะมาติดตามชีวิตเขากัน ติดตามชีวิตใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชีวิตพี่แกกัน
เจอไหน
จึบ เราจะมาติดตามชีวิตพี่แกกันนะครับ ว่าเขาเป็นยังไง โอ้โหเดี๋ยวต้องแทร็กไปหาพี่แกสักหน่อยนะครับ แท็กครับเบื่อ ทำไรก็ทำไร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  เดี๋ยวนี้เรายังดูสารคดีนะครับสารคดีใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> คุณไม่เห็นผมใช่ไหมครับ นี่ ไม่เห็นเหรอเห็นอะไรควันนี่หรอไม่เห็นเหรอดิลองตีตัวนี้ลองตีนี่ดู ลองตี มันไม่ตีลาวไม่ตีลาวเฮ้ย มันตีลาวใช่ไหม อยู่นิ่งๆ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 โอเค บอกว่าให้อยู่นิ่งๆเดี๋ยวมีคนจะโผล่ตัวมาหาหน้า เดี๋ยวบอกให้อยู่นิ่งๆนะถ้ามันอยู่นิ่งๆต่อยโอเค เช็คแงบ <laughs> โอ้ยอย่าโอ้ย บินหนีเลย ปั๊บ
เดี๋ยวป้าบินไม่ได้อะ
ไม่ได้ต้องก็เอาโปรมา เอาโปรก็คือเอาของโกงมา เป็นแอปโกงเสกของ เดี๋ยวสร้างบ้านให้เดี๋ยวสร้างบ้านให้เอาไหม
จัดไป
โอเค อีครับอีครับ โอเค หวังว่าคงไม่รู้ตัวนะ แล้วก็ทำการวาง pressure plate เพื่อเปิดประตูได้ ป้ามานี่หน่อย
ไหนอยู่ไหน
นี่
ข้างบนเหรอ
นี่มานี่มานี่นี่หน่อยมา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 นี่หน่อยตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา ตามมาเลยมาเลย เดินตามมานี่เดินตามมา เดินตามมาเดินตามมาเดินตามมา เคนี่เดินมาตรงนี้ แล้วเดินเข้าประตูไป มานี่ตรงนี้แล้วเดินเข้าประตูไปเลย นี่ นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้โอ้ย เปิดประตูเข้าเลย
ไหนเข้าไม่เป็นเหรอ
เข้าไปเลย อย่ากลัว เร็วๆเข้าไปเถอะขอร้อง เข้าไป สุขสันต์วันปีใหม่ นี่วะ
ทำอะไรวะกี้ เผาบ้านเหรอ
วางกับดักระเบิด
โอ้ โหเจ้า เป็นลาวาเลยลูกนะ
ยังไม่ได้ว่ะ
ก็บ้านจมน้ำ
จมน้ำก็จมไปดิ จมน้ำก็จมไปดิโคตรฮาเลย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 
โอเคไปจมน้ำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำอะไรให้ดูนะ อย่าเพิ่งมาก่อนนะ อย่ามาก่อนขอร้อง ห้ามมาเด็ดขาด ต้องใช้ที่ไหนที่ อ่ะ ป๊าป๊าสุขสันต์วันเกิดอีกครั้ง บูม
ตายหมดแล้ว
ท่องกันเสร็จแล้วเหรอคะลูก
แม่ไก่แม่
หืม
น้องก็แกล้งป๊าป๊า
น้องก็ท่องกันเสร็จแล้วเหรอลูก
แม่ไก่ครับแม่ไก่แม่ไก่นี่แม่ไก่นี่เป็นรูที่สองนี่น้องก็แกล้งกับทางวางกับดักระเบิดแล้วก็แม่ไก่แม่ไก่
โลกมันเปิดเข้ามาในบ้านแล้วมันบอลระเบิด
นี่แม่ไก่แล้วก็นี่อีกรูหนึ่ง
เดี๋ยวไม่มีใครตอบแม่สักคน
อะไร
ท่องสูตรคูณกันเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
จริงเหรอทำไมป้าไม่ตอบ
บอกป้าไม่อยากพูดว่า
และคืนนี้กลับมาเราจะต้องแม่อะไรอีก
โดนแกล้งอย่างฮาเลย
อีโก้ คืนนี้ต้องแม่อะไรอีก
ไม่รู้ครับ
6 7 8 9นะสี่แม่ ต้องทุกวันนะลูกมันจะได้คล่อง
แล้วที่โรงเรียนแม่น้องท่องไหมอ่ะลูกเวลา
เจ็ด
มา
เขา
ท่อง
ตำปากตามเปลือกเอางี้มันยัง
ใครไม่ท่องกูให้ชูมือ
ก็ชูทำไม
กูให้ชูไงไม่ยอมท่องสุขสันต์ระเบิด
ก็เลิกไป เอาไปจัดของแล้ว4
ไม่
โมงแล้วไปขายของไปหาเงินแล้วรีบกลับบ้านนะลูก
โอเคครับ เอาแล้วครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย
บาย